ยอมไม่ยอม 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 ไม่ยอมใช่ไหมฮะถ้าไม่ยอมคิวต่อไป นะครับขอปทจ๋า ขอปทจ๋า ขอปทจ๋า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตั้มพิชิต ไชยมงคลครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เห็นหมอตุลพูดแล้วดูเดือดมาก นี่หมอหมอเริ่มอภิปรายเมามัน หมอทำหน้าที่แทน ผู้ปราศัย เอ่อ อัยการทำหน้าที่แทนหมอ <laughs> อัยการทำหน้าที่แทนหมอหมอทำหน้าที่แทนแกนนำ <laughs> ทักษิณนี่ทำให้คนรักทั้งประเทศ ทำให้คนคิดถึงทักษิณทุกองค์กร เหลือหมอเดียวที่ยังไม่ตรวจทักษิณซึ่งเราเรียกร้องมาตลอดให้ไปตรวจ คือหมอพรทิพย์นะฮะ คือป่วยหนักขนาดนี้หมอพรทิพย์ต้องเข้าแล้วล่ะ ทักษิณนี่เขาบอก คือภาษานักเลงก่อนหน้านี้ พรรคนักเลงมันมีคำหนึ่งที่ เขาต้องเคารพกัน นักเลงเขาจะถือว่าหัวหน้านี่ต้องพร้อมที่จะต่อสู้แทนกับลูกน้อง นักรบแม่ทัพเขาจะออกรบร่วมกับลูกน้องตลอด แต่ทักษิณชินวัตร ยิ่งลักษณ์ชินวัตร อยู่แก๊งไหนลูกน้องตายแทนหมดทุกแก๊งเลยพี่น้องครับ แล้ววันนี้กรณีทักษิณชินวัตร ข้าราชการที่เรากล่าวมาหลายท่านก็บอกไป มีสิทธิ์เข้าตารางแทนทักษิณเยอะมาก วันนี้สิ่งที่ต้องมาพูดจับตามองหลังจากทักษิณชินวัตรสิ่งที่เราเคลื่อนไหวอยู่ยังปักหลักอยู่ที่นี่มันส่งผลส่งผลถึงแรงกระเพื่อม พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องยังจำได้ ระยะเวลาอันใกล้นี้ถ้าใครไม่ลืมมันจะมีคำตัดสินคดีหนึ่ง คดีสำคัญทางการเมือง คดีนี้เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประมาณเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีห้าหกใครเป็น นายกรัฐมนตรี จำได้ไหม ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก <laughs> ปีห้าหกนายกรัฐมนตรีชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันนี้สถานะเขาทั้งหนีคดีและถูกออกหมายจับ สี่มีนาคม ที่จะถึงนี้ สี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมือง นัดยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาฟังคำพิพากษาครับพี่น้องครับ คิดว่ายิ่งลักษณ์จะมาไหม คิดว่ายิ่งลักษณ์จะมาไหม เราไปฟังแทนยิ่งลักษณ์ดีไหม <laughs> ดังนั้นพี่น้องครับจะมาไล่เลียงให้ฟัง ว่าคดีมันเป็นยังไงแล้วผมจะเปรียบเทียบณปัจจุบันให้ฟัง คดีที่ศาลต้องตัดสิน วันที่สี่มีนาคมเขาเรียกว่าคดีโรดโชว์ คดีโรดโชว์มีมูลค่าความเสียหาย ไม่มากนัก สองร้อยสี่สิบล้านบาทพี่น้องครับ สองร้อยสี่สิบล้านบาทมาจากการ สูญเสียมีการล็อกสเปค ในการ โชว์ผลงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร สองร้อยสี่สิบล้านบาทเป็นงบที่ต้องมาโปรโมทการทำงานของยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่มันถูกล็อกให้บริษัทเอกชนสองแห่ง เข้ามาใช้งบนี้ มันมีการล็อกสเปคแทนที่จะมีการประกวดราคาเป็นราคากลาง แต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช้วิธีการจัดจ้างกรณีพิเศษ มีการว่าจ้างเสร็จสรรพเรียบร้อยค่อยมาเปิดราคากลาง แล้วราคากลางที่เอามาเปิดก็อิงมาจากบริษัทเอกชนที่เสนอราคามา มันล็อกสเปคไหม ล็อกสเปคเรียบร้อยเพราะราคากลางที่คุณมาเปิดเนี่ย คุณลอกมาจากบริษัทเอกชนที่คุณตั้งใจจะให้ได้งาน แถมมีการเซ็นสัญญาว่าจ้างสองบริษัทเรียบร้อยแล้ว เซ็นสัญญาว่าจ้างเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษ ค่อยมาเปิดราคากลางแบบนี้มันผิดระเบียบการเงินการคลังใช่ไหมพี่น้อง รัฐมนตรีที่ต้องติดร่างแหไปร่วมกันในตอนนั้นมีสามท่าน นี่ต้องเดินเข้าเรือนจำนะ ต้องเดินเข้าคุกหลักฐานมันชัดมาก นะครับ คนแรกก็หนีไม่พ้นโดนคดีหนึ่งห้าเจ็ดคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร มูลค่าความเสียหาย ทำสองเดือนพี่น้อง โรดโชว์เพื่อโปรโมตตัวเอง โปรโมทว่าตัวเองนี่ทำ ผลงานรัฐบาลมีอะไรบ้างใช้งบหลวงในการโปรโมตตัวเองสองร้อยสี่สิบล้านบาทสองเดือนเอง ไม่รู้ใช้งบขนาดนี้ไม่รู้จะโชว์ผลงานอะไรเพราะแกมี มีผลงานที่จับต้องได้มากที่สุดก็คือจังหวัดหาดใหญ่ แกสร้างถนนคอนกกลีดไม่รู้โฆษณายังไงสองร้อยสี่สิบล้านบาท รัฐมนตรีที่ซวยพี่น้องครับ คุณสุรนันท์เวชชาชีวะ นี่คนหนึ่ง คนแรกคนแรกนี่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร คนที่สองรัฐมนตรีประจำ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณสุรนันท์เวชชาชีวะ คนสาม คุณคุณ ตอนนี้ก็เงียบหายไปละ คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล คุณไหม ทั้งสามท่านพี่น้องคุณไหม มีบริษัทเอกชนสองบริษัทด้วยที่โดนคดีไปด้วย ไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทเอกชนเหล่านั้น บริษัทสื่อยักษ์ใหญ่เลย ถ้าพี่น้องสื่อยักษ์ใหญ่พี่น้องคิดถึงสื่ออะไร ถ้าพี่น้องหลายท่านเมื่อกี้ ด้านล่างตอบถูกเพราะเป็นคดีที่เกิดขึ้นมานาน นะครับหลายท่านติดตามเรื่องนี้ เขาล็อกสเปคราคากลาง นะครับใช้การเซ็นสัญญาก่อนมีการประกวดราคา ทำไมจะไม่ผิดล่ะ ใช้งบหลวงมาโฆษณาผลงานของตัวเอง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผลงานอะไร แล้วที่สำคัญ งบนี้ไม่อยู่ใน ระเบียบการคลัง เป็นงบที่ตั้งใจว่าจะกู้มาสองล้านล้านบาทเอามาใช้เป็นสัญญาเงินกู้ งบนี้ต้องมาจากสองล้านล้านบาท แต่รัฐบาลเนี่ย กู้ยังไม่ได้ระเบียบการกู้ก็ยังไม่ได้ กำลังถูกตรวจสอบอยู่แต่รัฐบาลใช้งบตัวนี้แล้ว ใช้ล่วงหน้าไปแล้ว มันผิดซ้อนซ้อนของซ้อน นอกเหนือจากผิดแล้วมันก็ผิดระเบียบ การใช้งบประมาณไปอย่างมาก นะครับสองร้อยสี่สิบล้านบาทโครงการรถโชว์ปปชรับเรื่องปปชก็รับเรื่องมาพิจารณา เมื่อพิจารณาเสร็จ คดีมันมีมูล ก็ส่งฟ้องมาที่ศาล ศาลนัดฟังคำสั่ง นัดฟังคำพิพากษาชุดแรก ยิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศเพราะคดีจำนำข้าว วันนี้จะถึงรอบที่สอง ยิ่งลักษณ์ต้องเดินทางมาฟังคำสั่งศาลคำพิพากษาที่ศาลวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับ คดีไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก คดีมันเป็นระเบียบการเงินตื้นๆ ที่มีการล็อกสเปคแบบเขาคิดว่าเขากุมอำนาจเบ็ดเสร็จเขากุมอำนาจทางการใช้เงิน ดังนั้นเมื่อมีการกระทำผิด แน่นอน ข้าราชการผู้เกี่ยวข้อง ก็ซวยไปด้วย เรื่องนี้ข้าราชการโดนไปเก้าคนพี่น้องครับ รวมแล้วสิบสองคน นักการเมืองสามคน หนีไปหนึ่งคนที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่เก้าคนที่เป็นส่วนของราชการปปชบอกว่า พวกนี้ไม่ผิดเนื่องจาก ต้องทำตามคำสั่งของ ผู้ปกครองฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารนั่นก็คือรัฐบาล การทำตามคำสั่งของรัฐบาลทั้งที่ไม่ตั้งใจหรือไม่เต็มใจมีความผิดแค่ผิดวินัยเท่านั้นผิดอาญาไม่ผิด พูดแบบนี้ อธิบดีกรมราชทัณฑ์หมอโรงพยาบาลตำรวจหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์อย่าคิดว่าตัวเองจะผิดแค่วินัยนะกรณีช่วยทักษิณเพราะคุณช่วยทักษิณแบบเต็มที่กรณีที่ข้าราชการช่วยทักษิณมันผิดทั้งวินัยผิดทั้งอาญาแน่ จะแตกต่างจากข้าราชการที่ช่วยยิ่งลักษณ์ชินวัตร สี่มีนาคำสั่งศาลจะออก ความหมายก็คือ ระยะนี้ ระยะที่ผู้ป่วย ผู้ที่ป่วยหนักติดเตียง นักโทษที่ป่วยอ้างว่าป่วยได้รับการพักโทษ อยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า วันนี้พี่น้องต้องจับตาดูกรณีนี้เป็นพิเศษ เพราะอาการของผู้ป่วยจะแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรหรือไม่พี่น้องเข้าใจยัง มันอาจจะมีอิทธิพลมืด มันอาจจะมีการแทรกแซง ดังนั้น หลายฝ่ายที่เขาเชียร์พวกเราเขาบอกว่า สิ่งที่พี่น้องทำอยู่ตอนนี้มันเหมือนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับคณะตุลาการเขา ถ้าไม่มีเรามันอาจจะมีการแทรกแซงใช่ไหมพี่น้อง แต่วันนี้ที่เรายืนหยัดอยู่สิ่งที่เราแสดงพลังอยู่มีพี่น้องมาร่วมกันอยู่ มันเหมือนสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับฝ่ายตุลาการ เป็นกำลังใจให้ผู้พิพากษาได้ยึดกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง ดังนั้นพี่น้องครับ ก่อนถึงวันที่สี่ เราต้องแสดงพลังให้เห็นว่าคดียิ่งลักษณ์ชินวัตรฐานความผิดมันชัดเจนยิ่งลักษณ์ต้องติดคุก นี่เป็นผลพวงที่เราเดินทางออกมาแสดงพลังกัน ถ้าเรื่องนี้มันเงียบถ้าไม่มาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าคดีนี้มันจะเกิดขึ้นมันจะมีการตัดสินไม่แน่ การแทรกแซงเนี่ยทุกวันนี้มันบวกกับดิวลับดินลับที่คุยกันมาก่อน นะครับมีการประสานงานกันมาก่อน ดีที่พี่น้องได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ นะครับถึงแม้หลายคนจะปรามาสว่าจำนวนเราน้อยแต่สิ่งที่เรายืนแข็งขันทำให้เรายืนอย่างมั่นคงก็คือหลักการความจริงใช่ไหมพี่น้องครับ ที่ต้องยกกรณียิ่งลักษณ์ชินวัตรเอามาพูดให้พี่น้องฟังเพราะหนึ่งใกล้จะตัดสินคดีวันที่สี่มีนา ยังไงเสีย พวกเราก็อยู่ถึงสี่มีนาแน่นอนใช่ไหม เผลอๆถึงสงกรานต์น่ะดูละ สิบเมษาที่จะตัดสินศาลอัยการจะนัดฟังคำสั่งคดีทักษิณเผลอๆพวกเราอยู่ถึงนะใจเย็นใจเย็น อยู่ไหม สิบเมษาอยู่ถึงไหม เล่นสงกรานต์ที่ทำเนียบดีไหม เล่นสงกรานต์ซอฟต์พาวเวอร์ดีไหม ซอฟต์พาวเวอร์ดีเหรอ ซอฟต์พาวเวอร์ เป็นนโยบาย โปรโมตตัวเองเหมือนกรณียิ่งลักษณ์ชินวัตร อุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่ในสองสถานะ หนึ่งสถานะลูก เป็นลูกสาวของทักษิณชินวัตรผู้โดนคดี ทุจริตคอร์รัปชัน อีกสถานะหนึ่งอยู่ในฐานะหลาน ผู้โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันจำนำข้าวเช่นเดียวกัน อุ๊งอิ๊งเลยอยู่ในสองสถานะหรือเรียกง่ายๆก็คือชั่วลูกชั่วหลานเองพี่น้องครับ เอ้าก็พ่อเขาก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอ โดนคดี อาในฐานะหลาน ดังนั้นอุ๊งอิ๊งอยู่ในฐานะลูกและหลาน ความสัมพันธ์ก็เลยน่าจะเป็นอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ชั่วหมายถึงว่าสืบข้อข้อดีมาอย่างยาวนานอย่าไปคิดชั่วในมุมนั้น ซอฟต์พาวเวอร์คือนโยบายคล้ายๆกับโรดโชว์ของยิ่งลักษณ์ เพียงแต่ว่า อุ๊งอิ๊งนี่ อยู่ในคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ นี่เขาสรุปบทเรียนเขากันยิ่งลักษณ์ไว้เขากันอุ๊งอิ๊งไว้ อุ๊งอิ๊งอยู่ในฐานะรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยบริหารงบเท่าไหร่ ห้าพัน กว่าล้านบาทพี่น้องครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีตำแหน่งทางการเมือง แต่นั่งบริหารงบ ห้าพัน กว่าล้านบาทมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในกระทรวงบริหารซอฟต์พาวเวอร์อีกสิบเอ็ดกระทรวง พูดง่ายๆก็คือเป็นนายกน้อยนั่นเองใช่ไหม เป็นนายกน้อยที่ไม่มีความผิดทางการเมือง เป็นบุคคลที่บริหารงาน บริหารงบหลวงที่ขาลอย ห้าพัน ล้านบาทงบไม่ใช่น้อยใช้เพื่อโปรโมตตัวเองทั้งนั้น ซอฟต์พาวเวอร์คือนโยบายที่รัฐคิดและอุ๊งอิ๊งคิดเพื่อไทยคิด เป็นนโยบายเชิงบวกที่จะบริหารคล้ายๆโปรโมตตัวเอง แต่สิ่งที่ซอฟต์พาวเวอร์อุ๊งอิ๊งคิดกลายเป็นสิ่งที่สิ้นคิดอย่างสิ้นเชิง ซอฟต์พาวเวอร์คือหมูกระทะอย่างเงี้ย ซอฟต์พาวเวอร์คือมวยไทยอย่างเงี้ย มวยไทยเขามีมาก่อนที่อุ๊งอิ๊งเกิดอีก เขายิ่งใหญ่เขาดังมาก่อนอุ๊งอิ๊งอีกคุณจะมาซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยบ้าอะไรอุ๊งอิ๊ง มันเป็นนโยบายหาเสียงเชิงบวก ไม่ได้ทำอะไรเลย จัดอีเวนต์โฆษณาตัวเองขายตัวเองขายการเป็นผู้นำโดยใช้งบหลวง ห้าพัน กว่าล้านบาท คล้ายๆกรณียิ่งลักษณ์ที่โรดโชว์แต่กรณียิ่งลักษณ์มันถูกร้องก่อน กรณียิ่งลักษณ์งบที่ใช้โฆษณาคือ สองพัน กว่าล้าน แต่พอเริ่มจากสองกิจกรรมสองจังหวัดสูญเงินไปสองร้อยสี่สิบล้านบาทผิดระเบียบก่อนเขาถึงจับได้ ถ้าไม่งั้นก็ผลาญงบโฆษณาตัวเองไป สองพัน กว่าล้าน แต่วันนี้อุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ในสถานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นบุคคลภายนอก ใช้งบโฆษณาตัวเองในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ มีอำนาจเหนือกว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจเหนือกว่ารัฐมนตรีอีกสิบเอ็ดกระทรวง มันเป็นไปได้ไง ถ้าอุ๊งอิ๊งบริหารผิด ก็ฟ้องอุ๊งอิ๊งมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไม่ได้ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ไม่ใช่อะไรเลย เป็นบุคคลอื่นเป็นบุคคลนอกรัฐที่เหมือนเป็นอนุกรรมการบริหารงาน ดังนั้น หนึ่งพัน ห้าพัน กว่าล้านบาท มีการ walk out ลาออกของกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ เพราะสิ่งที่อุ๊งอิ๊งคิดคิดแค่การโปรโมตตัวเองโฆษณาตัวเอง เป็นงานอีเวนต์ มี คณะกรรมการชุดหนึ่งเขาลาออกยกคณะใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะว่าเขาทนไม่ได้เขาคิดงานทั้งระบบซอฟต์พาวเวอร์มันต้องเติบโตมาจากอะไรจากฐานรากของพี่น้องประชาชน แต่อุ๊งอิ๊งไม่คิดแบบนั้นคิดแค่ว่าจะโปรโมทยังไงให้มันยิ่งใหญ่ยังไงเอาการตลาดนำไว้ก่อน คณะกรรมการเขาไม่ยอม เป็นซอฟต์พาวเวอร์เรื่องแฟชั่น เขาก็บอกว่า สิ่งที่เขาคิดมามันเป็นระบบหนึ่ง สอง สาม สี่คณะกรรมการยี่สิบเอ็ดคนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นยี่สิบเอ็ดคนเขาคิดเพื่อความมั่นคงทางด้านแฟชั่น อุ๊งอิ๊งบอกไม่เอา จะเอาแค่จัดงานอีเวนต์โฆษณาใหญ่ๆโฆษณาให้มันยิ่งใหญ่แล้วอุ๊งอิ๊งไปเปิดงาน คณะกรรมการเขาไม่ยอมที่จะผลาญงบส่วนนี้เขาก็ลาออกทั้งคณะพี่น้องครับปรบมือให้กับคณะกรรมการ นี่เริ่มต้นก็ส่อแววแล้ว เริ่มต้นก็ส่อแววว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อเช้าผมนั่งอยู่นี่ มีพี่เดินออกมาจากทำเนียบรัฐบาล เขาแต่งตัวไม่ได้แต่งชุดข้าราชการเขามาคุยกับผมเรื่องหนึ่งเรื่องนี้แหละเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ เพราะว่าข้าราชการหลายกระทรวงเขาอึดอัดมาก ข้าราชการหลายกระทรวงเขาอึดอัดโดยเฉพาะอธิบดีท่านหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยกระทรวงไม่ขอเอ่ยชื่อ อธิบดีท่านนี้ท่านอึดอัดมากท่านตั้งใจจะลาออกละ เนื่องจากถูกแทรกแซงเพราะงบ ห้าพัน ล้านบาทนั้นมันต้องดึงมาจากกระทรวงต่างๆใช่ไหม แต่โครงการมันไม่ชัดมันมีแค่งานอีเวนต์งานโปรโมตตัวเองข้าราชการเขาก็อึดอัด เมื่อเช้าท่านก็มาบอกว่าช่วยพูดให้หน่อย ช่วยขยายให้หน่อยไม่งั้นมันจะกลายเป็นการคอร์รัปชันสอนคอร์รัปชัน มันเป็นการคอร์รัปชันที่ออกนโยบายให้มีการโปรโมตตัวเองไงครับ ข้าราชการเขาก็อึดอัดไม่ใช่ไม่อึดอัด เพียงแต่ว่ายุคนี้ เพื่อไทยเขาบริหารแบบโปรโมทไม่ได้สร้างฐานความเข้าใจ ไม่ได้สร้างฐานความมั่นคงเอาการตลาดเป็นหลัก วันนี้มันเลยจะเห็นว่างานอีเวนต์มันจะใหญ่มาก งานเทศกาลต่างๆงาน สงกรานต์ ก็จะเป็นสงกรานต์ทั้งเดือนอีเวนต์ซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์ทั้งเดือน พี่น้องครับใช้งบประมาณมหาศาล มันมีหลายโครงการมาก นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าไล่เลียงแต่ละโครงการให้ฟัง เฉพาะงบโปรโมทงบอีเวนต์ที่เขาเขียนไว้ก็เป็นพันล้านนะพี่น้อง แต่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจกำลังวิกฤต รัฐบาลบอกวันนี้เศรษฐกิจกำลังวิกฤตตั้งใจให้วิกฤตมากเลย นี่เป็นรัฐบาลวิกฤตหรือไง ผู้ป่วยก็ตั้งใจให้วิกฤต ทักษิณก็ตั้งใจป่วยให้วิกฤตเศรษฐกิจก็ตั้งใจจะให้วิกฤต แต่อุ๊งอิ๊งบริหาร ห้าพัน ล้านโฆษณาตัวเองไม่คิดว่าวิกฤตหรือไง สรุปแล้วอะไรวิกฤต วันนี้กระบวนการยุติธรรมประเทศชาติวิกฤตเพราะมีนักการเมืองแบบนี้ไงครับพี่น้องครับ ดังนั้น สิ่งที่เราต้องยืนหยัด วันนี้อย่างที่กองทัพธรรมอย่างที่หมอเขียวบอก พลังของเราที่ยิ่งใหญ่คือการเปิดเผยข้อเท็จจริง ซอฟต์พาวเวอร์นี่คุยได้หลายวันพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเชิญอยากเรียนเชิญเชิญผ่านเวทีนี้แหละ ผู้เชี่ยวชาญด้านซอฟต์พาวเวอร์ ที่ไม่พอใจถ้าอยากใช้เวทีในการพูดคุยยินดีคปท.พี่น้องยินดีรับฟังแน่นอนใช่ไหมครับ นี่ยังไม่รวมผลประโยชน์ทับซ้อน ที่ฮุนเซน เดินทางมาพบทักษิณเรื่องนี้ก็กำลังจะเพิ่มขึ้นอีกเริ่มขึ้นอีก ดังนั้นเวทีแห่งนี้พร้อมที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญทุกด้านเข้ามาเปิดโปงการทำงานแบบมีผลประโยชน์ทับซ้อนครับพี่น้องครับ รวมทั้งเรื่องยาบ้าด้วยนะ หลายท่านอยากพูดเรื่องยาบ้า ยาบ้าห้าเม็ด สินค้าโอท็อปทุกหมู่บ้าน หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งห้าเม็ดหนึ่งหมู่บ้านห้าเม็ดเป็นผลิตภัณฑ์ยืนพื้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกยาบ้าห้าเม็ดขายได้ไม่ใช่เป็นผู้ขายเป็นผู้เสพ ขณะเดียวกันวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พาสื่อมวลชนและนักการเมืองไปเตะบอลต้านยาเสพติด พานักการเมืองสื่อมวลชนไปเตะบอลต้านยาเสพติดแต่มีนโยบายยาบ้าห้าเม็ด มันย้อนแย้งไหมพี่น้อง ยาบ้าห้าเม็ดดีเห็นด้วยกับผู้การแต้มมาก เป็นจุดเริ่มต้นของอาชญากรรมอื่นๆที่จะตามมา ห้าเม็ดนี่มันก็หลอนแล้วนะ ผมนี่ไม่เคยเสพแต่เข้าใจว่าหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดมันก็น่าจะหลอนละ เมื่อหลอนแล้วกิจกรรม อื่นที่จะนำไปสู่การผิดกฎหมายมันก็จะเริ่มขึ้น นะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกันยาวๆนะครับมีหลายเรื่องที่วันนี้มันเริ่มชัดขึ้นมานะครับมันเป็นน้ำ เป็นตอใต้น้ำ รัฐบาลเนี่ยพยายามทำให้น้ำมันนิ่งแต่เผอิญใต้น้ำมันมีตอหลายตอที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ ซอฟต์พาวเวอร์ก็เรื่องหนึ่งเขาพระวิหารก็เรื่องหนึ่งเงินดิจิตอลก็เรื่องหนึ่ง มีหลายเรื่องมากพี่น้องครับวันนี้ความจริงจะเริ่มปรากฏขึ้นเรื่อยๆ เวทีแห่งนี้จะไม่ใช่แค่ทวงคืนความยุติธรรมแต่จะเป็นเวทีทวงคืนประเทศไทย ถ้าปล่อยให้มีการคอร์รัปชันเชิงนโยบายรอบสองประเทศไทยไม่เหลือเนี้ยใช่ไหมพี่น้องครับ ดังนั้นเราจะมาทวงคืนประเทศไทยทวงคืนความยุติธรรมไปพร้อมกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ